สวัสดีค่ะ พี่ๆทั้งสามคน เขาบอกว่า ช่วงเวลาที่เราได้ดื่มกาแฟยาวนานที่สุด คือช่วงเวลาที่เกษียณนะคะ ก็ขออวยพรให้คุณพี่ทั้งสามคน มีความสุขในการดื่มกาแฟถ้วยโปรดนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณครูวินัย คุณครูมัทนา และคุณครูรวีวรรณนะคะ หนูขอให้พี่ๆทั้งสามคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีความสุข ได้ใช้ชีวิตหลังเกษียณอายุราชการตามที่ตัวเองหวังไว้นะคะ ขอบคุณความเป็นกัลยาณมิตรที่ดีตลอดมา หวังว่ามีโอกาสหน้าคงได้พบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีคุณครูวินัยผลจันทร์ คุณครูมัทนาชุนสิทธิ์ คุณครูละวีวรรณประภัยพงศ์กับผมนายสิริชัยบุญเพ็ง เนื่องในวันเกษียณในสิ้นเดือนกันยานี้ ขออัญเชิญคุณพระศรีที่เหลืองฤทธิ์เนรมิตพรชัยให้รักษา อัญเชิญองค์เผ่าพงศ์วงอินทรา น้อมพรมาแด่ครูผู้เกษียณเทิน
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณครูที่เกษียณอายุราชการทั้งสามท่านนะคะ ทั้งคุณครูวินัย คุณครูวัน แล้วก็คุณครูมัดนะคะ หนูครูสุพรรษานะคะ ก็ขอให้คุณครูทั้งสามท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็มีความสุขในชีวิตหลังวัยเกษียณนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อ่า สุขสันต์วันเกษียณนะคะคุณครู
ช่วงเวลาที่เหน็ดเหนื่อยที่สุดนะคะกำลังจะผ่านพ้นไปแล้วเนาะแล้วก็ช่วงเวลาที่ดีที่สุดกำลังจะมาถึงนะคะ คุณครูก็จะได้พักผ่อนแล้ว หนูก็ขออวยพรให้คุณครูทั้งสามท่านนะคะ มีความสุขนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงค่ะ ด้วยรักและเคารพนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครูทั้งสามท่านนะคะ ครูวินัย ครูมัทนาค่ะ แล้วก็ครูละวีวันเนาะ ค่ะ ขอให้ครูทั้งสามท่านนะคะ มีความสุขมากๆค่ะในชีวิตวัยเกษียณเนาะ แล้วก็อยากจะขอให้ครูทั้งสามท่านสุขภาพแข็งแรงค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ก็ยินดีกับพี่ทั้งสามคนด้วยนะครับในวันเกษียณนะครับ หลังจากนี้ก็ขอให้มีความสุขกับวันหลังเกษียณนะครับ ก็คิดถึงกันก็กลับหากันบ้างนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ เนื่องในงานเกษียณที่จะถึงนี้นะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับคุณครูวินัย คุณครูมัทนา แล้วก็คุณครูระวีวรรณนะคะ ก็ขอให้คุณครูทั้งสามท่านค่ะ ใช้ชีวิตหลังเกษียณอย่างมีความสุขนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ถึงจะเกษียณอายุไปแล้วก็ยังห่วงใยและคิดถึงคุณครูทั้งสามท่านอยู่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ เนื่องด้วย งานเกษียณของคุณครู ทั้งสามคนนะครับ คุณครูวินัย คุณครูมัทนา และก็คุณครูระวีวรรณนะครับ ขออวยพรให้คุณครูมีสุขภาพ ร่างกายแข็งแรงนะครับ อาอยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกหลาน นานๆ ยาวนานนะครับ แล้วก็ขอให้มีความสุขหลังเกษียณ ทุก วันทุกคืนนะครับผมรักและเคารพเสมอครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม น้องต่อนะครับ แล้วก็นี่พี่ก๊อฟนะครับ วันนี้ก็ มาอวยพรนะครับ ในวาระวันเกษียณของครูวินัยนะครับครูมัทนาแล้วก็ครูรวีวรรณนะครับ ขอให้พี่ทั้งสามคนนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ เกษียณไปก็ขอให้มีความสุข นะครับปราศจากโรคภัยไข้เจ็บอะไรต่างๆนานานะครับ แล้วก็ถ้ามีโอกาสนะครับ หรือว่า ว่างๆนะครับ ก็มาเยี่ยมเยียนน้องๆที่โรงเรียนวัดราชรังสรรค์ได้เหมือนเดิมนะครับ รักและเคารพพี่เหมือนเดิมครับผมครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เนื่องในโอกาสงานเกษียณในปีการศึกษานี้นะคะ ที่มีพี่ๆของเราสามคนนะคะ ที่จะเกษียณไปนะคะ มีพี่วินัยนะคะ พี่มัทนาแล้วก็พี่ระวีวรรณนะคะ พวกเราก็ขออยากจะแสดงมุทิตาจิตนะคะ ด้วยความรักและความคิดถึงนะคะ ในการทำงานที่ผ่านมานะคะ ก็รู้สึกยินดีมากๆที่ได้ทำงานร่วมกับพี่ๆ ซึ่งพี่ๆทุกคนก็คือเป็นแบบอย่างการเป็นครูที่จะเป็นต้นแบบให้กับน้องๆนะคะ ได้ นำมาใช้ในการทำงานต่อไปนะคะ ก็อยากจะบอกว่าขอให้พี่ๆทุกคนนะคะที่ จะเกษียณไปนะคะ ก็ขอให้ได้พบแต่ความสุขความสบายกายสบายใจนะคะ ที่ ได้พักผ่อนแล้วนะคะ ก็อยากให้อยากให้มีสุขภาพแข็งแรงทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ
ค รับ
สวัสดีค่ะ คุณพ่อวินัย คุณแม่มาร์ทและคุณพี่ระวีวรรณนะคะ ขอให้คุณพี่ทั้งสามคนมีความสุขและก็สุขภาพแข็งแรงนะคะ มีวัยเกษียณที่อบอุ่นแล้วก็มีความสุขกับครอบครัวมากๆนะคะ
สวัสดีค่ะ พี่ๆทั้งสามคนนะคะ งานเกษียณก็เวียนมาอีกแล้วนะคะ อาขอให้พี่ๆทั้งสามคนนะคะ จงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยนะคะ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วโลก ขอให้ช่วยคุ้มครองนะคะ ปกปักรักษาพี่ๆทั้งสามคนนะคะ และที่สำคัญเลยนะคะ ขอให้สุขภาพร่างกายนะคะ แข็งแรงแข็งแรงขึ้นนะคะ พักผ่อนให้เต็มที่และมีความสุขนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย